มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่า มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือ มามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลา เอามือมาถูกัน ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาวเอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมาเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่ายถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุนเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูโบอีกครั้งหนึ่งนะคะในหน่วยที่สองตัวฉันเรื่องมือของฉันนะคะวันนี้คุณครูโบจะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความสะอาดมือและการดูแลรักษามือของเรานะคะเราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆว่ามีอะไรบ้างนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่า เด็กๆจะต้องล้างมือในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะอ่ะเด็กๆเห็นอะไรในภาพคะเด็กๆกำลังทำอะไรกันเอ่ยอ่าเด็กๆกำลังทานข้าวทานขนมใช่ไหมคะก่อนที่เด็กๆจะทานข้าวทานขนมเด็กๆก็จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะด้วยสบู่และล้างน้ำให้สะอาดนะคะเพื่อที่ป้องกันเชื้อโรคเวลาเราจะหยิบจับสิ่งของใส่ปากนะคะแต่เมื่อเด็กๆนะคะทานอาหารเสร็จแล้วหรือทานขนมเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องมาล้างมืออีกครั้งเพื่อให้สะอาดนะคะอ่ะกิจกรรมต่อไปค่ะนั่นก็คือการล้างมือก่อนหลังเข้าห้องน้ำนั่นเองนะคะเมื่อเด็กๆเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเมื่อทำธุระเสร็จแล้วนะคะหลังจากออกจากห้องน้ำเด็กๆก็จะต้องมาล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่เหมือนเดิมนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่ติดมือของเด็กๆมาจากห้องน้ำนั่นเองค่ะอ่ะภาพที่สามค่ะอ่ะเด็กๆเห็นอะไรคะอ่ะเด็กๆกำลังเล่นดินนะคะหรือเล่นดินเหนียวดินน้ำมันใช่ไหมคะหรือกิจกรรมอะไรต่างๆที่เด็กๆต้องใช้มือเล่นแล้วทำให้มือสกปรกนะคะเด็กๆก็ต้องล้างมือให้สะอาดหลังจากเล่นเสร็จแล้วทุกครั้งนะคะอ่ะมาดูภาพต่อไปค่ะอ่าสิ่งสำคัญที่อยู่บนนิ้วมือของเราคืออะไรคะเด็กๆอ่านั่นก็คือเล็บมือของเรานั่นเองเด็กๆจะปล่อยเล็บยาวได้ไหมคะไม่ได้นะคะเมื่อเด็กๆเล็บยาวเชื้อโรคก็จะเข้าไปอยู่ในเล็บของเด็กๆใช่ไหมคะเด็กๆจะต้องตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอแต่เด็กๆจะตัดเล็บเองได้ไหมคะไม่ได้นะคะต้องให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เป็นคนตัดเล็บให้ถ้าเด็กๆตัดเองอาจจะเกิดอันตรายกับนิ้วมือเด็กๆได้ใช่ไหมคะอ่ามาดูภาพต่อไปค่ะอ่าเด็กๆเห็นภาพที่ อะไรอยู่คะเด็กๆเขากำลังกุมอะไรอยู่อ่ากุมท้องเขาเป็นอะไรคะเด็กๆปวดท้องนั่นเองและเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมถึงปวดท้องเพราะว่าไม่ชอบล้างมือนั่นเองทำให้เชื้อโรคอยู่กับมือของเรานะคะเมื่อเด็กๆหยิบสิ่งของใส่ปากเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายของเด็กๆนะคะทำให้เด็กๆปวดท้องเมื่อปวดท้องแล้วเด็กๆต้องไปหาใครคะอ่าใช่แล้วค่ะต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมคะถ้าเด็กๆคนไหนไม่อยากไปหาคุณหมอนะคะเด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอตามที่คุณครูได้สอนไปนะคะว่าเด็กๆจะต้องล้างมือในช่วงเวลาใดบ้างนะคะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมล้างมือแล้วก็ดูแลมือของเราให้สะอาดอยู่ทุกครั้งด้วยนะคะครั้งนี้เรามาเข้าสู่ใบงานของเราค่ะอยู่ในชุดบันทึกประสบการณ์ชุดที่หนึ่งหน้าที่สิบสี่นะคะให้เด็กๆสังเกตดูในรูปภาพนะคะว่าในรูปภาพ มีอวัยวะมืออยู่ทั้งหมดกี่ภาพ แล้วใช้สีขีดทับรูปภาพมือให้ถูกต้องนะคะ ส่วนการบ้านค่ะ อยู่ในชุดเสริมทักษะและศิลปะหน้าที่ สิบหก นะคะ เด็กๆสังเกตดูรูปภาพมือเหมือนเดิมเลยค่ะว่า มีรูปภาพมืออยู่กี่ภาพ แล้วใช้สีขีดทับรูปภาพมือให้ถูกต้อง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูได้ตรวจในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ค่ะอ่ะอ่ะที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมล้างมือและดูแลเล็บมือด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูโบลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ